สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะ สวัสดีตอนเย็นค่ะพี่น้องครับ วันนี้พอลล่าก็ได้มาเรียนขับรถคนเดียวนะคะ เพราะว่าน้องชายไปเอาหลักฮั้ว ไปเฮ็ดฮั้ว แต่ว่านางก็อยากเรียนให้มันเป็นนี่ล่ะพี่น้อง จักหน่อยก็ต้องมีรถแล้วก็ต้องขับให้เป็นนะคะ เมื่อวานนี่ก็เรียนขับแล้วนิดนึง เพราะว่าบ่ค่อยมีเวลา เพราะน้องชายก็บ่ค่อยอยู่หั้นนะ วันนี้นางก็สิมาเรียนขับคนเดียว แต่ก็บ่ได้ขับไปดีดอก ลองขับแบบว่าใส่เกียร์หนึ่งขับไปเรื่อยๆ วนไปวนมา มันชิน ชินในการใส่เกียร์ก่อน แต่หัดใส่เกียร์นะ หัดใส่แล้วพี่น้อง หัดใส่เกียร์นางหัดใส่แล้วล่ะจ้ะ แต่ว่าบ่ฮู้ แต่ก็ลองขับไปขับไปขับมาเรื่อยๆ เลยพี่น้อง พี่น้องจ้า ลองขับรถ ขับผู้เดียวพี่น้อง ขับจะเดินโรงเรียนนี่แหละ ขับคนเดียว ขับไปขับมานี่แหละจ้ะ วนไปวนมาให้มันเป็นไปก่อนนะคะ แล้วค่อยออกถนนใหญ่ค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้คือเดิ่น แต่ว่าดี แต่ว่าสนามโรงเรียนมันใหญ่นะจักหน่อยพี่น้อง ก็พอได้ขับได้นะ ขับไปเรื่อยๆ นะ เรียนขับรถก่อนนะคะ วนไปวนมาอย่างนี้แหละค่ะ ตอนนี้ก็ 5 โมงแลงแล้วล่ะ อากาศก็ดี พอได้ค่อยไปหาหมู่หรอกพี่น้อง เดี๋ยวขับรถให้ไปก่อนค่อยไปนะคะ ไปหาเจ๊สี เจ๊อำมารา เจ๊เจี๊ยบค่ะ ตอนนี้ยังขับรถไม่ค่อยเป็น ว่ารถน่าจะเป็นรถเกียร์กระปุก มันก็สิขับยากกว่าเกียร์ออโต้หน่อยเนาะ แต่เป็นแคปนะคะ ไปค่ะ ไปค่ะ ขับไปเรื่อยๆ นะคะ ขับซ้ำขับไปแล้วครับ มันสิเป็นเองนะพี่น้อง บ่มีอะไรเหนือความพยายามหรอกค่ะ เดี๋ยวรอน้องมาก่อนแล้วค่อยออกถนน เพราะว่านี่ก็ยังขับวนไปวนมาอยู่แถวนี้แหละ จากวันนี้ชั่วนิรันดร์จะรักกันไป อากาศดี ฝนเหมือนฝนจะตกพี่น้อง อีกประมาณ 1 เดือนก็เข้าโรงเรียนแล้ว ส่วนโรงเรียนนี้ก็พอลล่ากับทีมงานก็ได้มาสร้างไว้ สร้างไว้แบบว่า สร้างไว้หลายอย่างพี่น้อง ส่ำเฮ็ดใหม่พู้นแหละ บ่ว่าสิเป็นกำแพง ทาสีใหม่ แล้วก็เป็นอันนี้ โยกแรงมาก โยกแรงมาก อ้าย แต่โทรศัพท์ก็ทนเนาะ มันต้องเก่ง ต้องเป็น เพราะเราต้องใช้มันแล้ว ถ้านางขับเก่ง นางขับเป็น นางก็จะไปนู่นไปนี่คนเดียวก็ได้นะครับ ไปไกลที่ไหนก็ไปได้นะคะ โทรศัพท์ โทรศัพท์ร่วง จากวันนี้จนวันจะรักกันถึงตาย คนอะไรมีรถแต่ขับไม่เป็น เขาว่า ตอนอยากมีนี่นะ คืออยากขับเป็นแท้ คืออยากมีอยากขับ แต่ว่ามีแล้วเราบ่อยากขับ แต่ตอนนี้ต้องขับแล้วค่ะ เพราะว่าต้องใช้มันแล้วค่ะ <laughs> พี่น้อง ต้องใช้มันแล้วค่ะ จากวันนี้ชั่วนิรันดร์ ขับวนไปวนมาให้มันชินมือก่อนแหละพี่น้องเนาะ ในเดือนโรงเรียนนี่ล่ะ ขับให้มันชินมือก่อน เดี๋ยวมันก็เป็น แค่ขับรถทำไมมันจะไม่เป็น พี่น้องเอ๋ย ขับเป็นมันจะได้ใช้ หามาด้วยน้ำพักน้ำแรงเนาะพี่น้องเนาะ รถกะบ่แม่นถูกๆ จงภาคภูมิใจในการที่หามา หามาแล้วก็หามาซื้อให้ครอบครัวเราใช้เอง เราก็ต้องภูมิใจ จากวันนี้ชีวิตนิรันดร์ จะรักกันจนถึงตาย เพิ่นสงสัยไปหาอำมาลา ไปหาไผเนาะ มีวันเกิดเพิ่นด้วย จะไปใส่ ขับคนเดียวนะคะ ว่าขับรถผู้เดียว ขับวนไปวนมาในโรงเรียนนี่แหละ คล้ายแต่เดินโรงเรียนนางกว้าง กว้างก็เดินโรงเรียนอำมาลา อีเนาะ รถยังสิได้เฮ็ดหยังหลายอย่างนี่ เพราะว่านางสิไปเฮ็ดสีใหม่ ว่ามันรอยถลอกมันหลาย เฮ็ดสีใหม่แล้วก็สิเอาไปเปลี่ยนแม็กใหม่ อยากได้แม็กใหม่ ขับเข้ามาถึงบ้านเองแล้วนะจ๊ะพี่น้องค่ะ <laughs> ตอนแรกว่าสิถ่าน้อง แล้วใส่น้องไปหา แล้วก็ใส่น้องพาไปขับในถนนจริง วันนี้บ่มาจักเทื่อ เมื่อถ่าก็เลยขับมาเองเลยค่ะ ขับเข้ามาบ้านเองเลยค่ะ ขับมาจอดหน้าบ้านนะคะ แต่ขับเข้าในอันนั้นบ่กล้าขับเข้า ย้าน จอดไว้หน้าบ้านให้น้องเอาเข้าค่ะ ก็ทรงสิเป็นแล้ว มื้ออื่นจะสิขับออกถนนจริงนะคะ ขับไปเลยค่ะ ไม่แคร์สื่อค่ะ กลัวทำไมเนาะ มัวแต่ย้านก็ขับบ่เป็นนะคะ อันนี้คืองัวเราสองตัวจ้า นอนอยู่หน้าบ้านพี่น้อง อันนี้ก็รอบๆ บ้าน มื้ออื่นก็สิเฮ็ดกำแพงบ้าน เฮ็ดกำแพงใหม่แหละจ้ะ หากวันนี้ฉัน นางเก่งบ่พี่น้อง นางไปขับรถผู้เดียว เมื่อวานนี้เอาไปขับแป๊บเดียว เดี๋ยวไปขับคนเดียวค่ะ ขับประมาณ 30 นาที ขับวนจนแบบทางสนามโรงเรียนมีแต่ฮอยนาง มีแต่รอยรถนาง แล้วนางก็ขับออกมาจากโรงเรียนแล้วนางก็ขับเข้ามาในบ้าน ในซอกถนนบ้านแคบๆ นางขับเข้ามาเองเลยนะคะ นางต้องเป็น นางบอกยังไงก็ต้องเป็นแล้วค่ะ เพราะต้องใช้มันแล้ว เวลาไปไหนมาไหนก็ไม่ต้องกลัวไป เวลาเราไปรถใหญ่หั้นนะพี่น้อง เวลาไปหาหมู่กะ มันจั่งสิบ่ได้ค่อยนอนคืนมาได้ เพราะว่าเฮามีรถใหญ่แล้วกับ เพราะว่าปกติเวลาพอลล่าไปไสมาไสเนี่ย คันพอลล่าต้องนอนอยู่พุ้น พอลล่าสิบ่กลับมาบ้านเด็ดขาด ว่าสิไปบ้านเจสีก็ต้องนอนบ้านเจสี บ้านจำลาก็นอนบ้านจำลา เพราะว่านางสิบ่ขับรถกลางคืน เพราะบางทีเรามีงานทางนั้นมันอยู่ฮอดค่ำมันนะ แต่ถ้านางขับรถใหญ่เป็นแล้ว นางใส่รถใหญ่นางก็สิ ต่อให้กลางคืนนางก็กลับมาได้ เพราะว่าอีหยัง เพราะว่ารถใหญ่มันก็ปลอดภัยกว่ารถมอเตอร์ไซค์เนาะ เพราะเฮาอยู่ในรถเนาะ ถ้ามีโจรมีหยังลัดก็เฮาอยู่ในรถคือสิบ่มีผู้ใดอันตรายคือรถจักรเฮาดอกเนาะพี่น้อง อีกอย่างก็เวลามีของฝากมาจากไทยก็สิได้ใส่รถคันนี้ไปส่งให้หมู่เลยเนาะ พาไปให้หมู่เลย แล้วก็สิได้เฮ็ดธุรกิจ สิเอารถไปขายคงไปขายของ บัดฮอดฤดูแล้งนะ ขายผัก ขายนั่นขายนี่นะ คุณแม่เพิ่นก็ให้ขับให้เป็น แม่เพิ่นว่ามันจั่งปลอดภัย ให้หล่าขับให้เป็นเนาะ แม่ฮักจากแคนาดาเนาะ แม่ขาว มื้ออื่นมื้อนี้สิขับไปหาพวกเจเจเพิ่น โอเคครับพี่น้องค่ะ ฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อจ้าพี่น้องค่ะ หน้าอิ่มอยู่นะ แต่ดูโทรมๆ นี่ไม่รู้ว่า หรือเป็นเพราะเราไม่ได้ทาแป้ง กลัวผอมจังเลยพี่น้องค่ะ อยากอ้วน บ่ได้อยากจ่อยเด้อค่ะ สั่งยาสั่งหยังมากินละจ้า วันอังคารก็จะไปเอา น่าจะไปวันอังคารแหละ บ่ วันจันทร์น่าจะไป น่าจะวันอังคารจะไปมุกดาหารอีก บ่อังคารกับพุธเด้อนะ จะไปมุกดาหารอีก ไปเอาแว่น เพราะแว่นเสร็จแล้ว เอาแว่นมาใส่ โอเคครับพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ นั่งอยู่หน้าบ้านพี่น้อง